มื้อบ่ายควบเย็นนะครับ ส้มตำ ลองชิมสิ เป็นไงใช้ได้ไหม
เป็นไงเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเนาะพอกินได้
เผ็ด
ส้มตำอ้าวเผ็ดเหรออ้าวงั้นลาบ
เผ็ดแม่บอกเผ็ด
มี ลาบอะไรลาบปลาอันนี้ลาบอะไร ลาบหมู ไข่ลูกเขยกุ้งหวาน ปลาเค็มมีทุกอย่างเลยมีทั้งหวานมีทั้งเค็ม อ่าข้าวร้อนๆนะครับ
แม่อยากกินส้มตำไหมเดี๋ยวเราทำให้
เออ แล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้
ว่า
แล้วก็
เห็นว่ายี่สิบอย่าง
เอ่
เล็ก
อ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์
ต้อง
ของ ของแม่เอามา
พ่อที่ว่า ชอบตำกินเอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าตำใหม่เอาแบบไม่เผ็ดโอเค